ความเบื่อหน่ายเราก็เบื่อหน่ายให้เกิดประโยชน์นะคะ
อืม
เบื่อหน่ายให้เกิดปัญญา มีสติรู้ตัวเสมอเป็นพอ
ไม่ใช่เบื่อหน่ายแบบ
ค่ะ
ไม่เกิดประโยชน์ คือเบื่อหน่ายต้องเกิดประโยชน์อาจารย์สอนเรื่องนี้ลูกศิษย์เยอะมากเพราะบางคนเบื่อหน่ายไม่เกิดประโยชน์น่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์
เบื่อหน่ายคือทิ้งตัวเองออกไป คือทำตัวเองให้ออกไปจากสังคม แล้วก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไร ก็คือเราอยู่เราเบื่อหน่าย แต่เราให้รู้ว่าความเบื่อหน่ายตรงนี้เราต้องตัดจากใจ แล้วก็ต้องดำเนินชีวิต ดำเนินหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดต่อไป แบบนี้ถึงจะถูกค่ะ
อืม
ค่ะ อย่าท้อ คือเบื่อหน่ายก็ต้องเบื่อให้เกิดประโยชน์
ใช่ใช่
เบื่อหน่ายให้เกิดปัญญา
เรายังต้องอยู่สังคมอย่างเงี้ยอีกยาวค่ะ อย่างเรา
ใช
ไม่ใช่สังคมเหล่านี้จะดีไปหน้านะ
่
หนักไปหน้าค่ะ หนักไปหน้า
ใช่อาจารย์
คือเรายังต้องอยู่ในอีกเยอะ เบื่อก็เบื่อให้เกิดประโยชน์อาจารย์เจอภาวะแบบนี้มาก่อน
ใช่ก็
แต่ว่าเออเราก็รู้แล้วว่าเออเบื่อไม่เกิดประโยชน์ เรายังต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้อีกยาวอ่ะก็ทำไป ทำให้ดีที่สุด แล้วมันก็จะเป็นบุญของเราสะสม เราทำด้วยใจเราก็จะได้
ค่ะ
เหมือนเขาบอกว่าทำอะไรก็ให้เกิดใจรักก่อน ถ้าใจรักเราจะทำได้ดี แต่ถ้าใจเราไม่รัก ทำยังไงมันก็อยู่ไม่รอด ใจเรารักกับงานสิ่งที่เราทำ คือเราทำออกมาไม่ต้องหวังผลว่าเออเขาจะโอเคไม่โอเคกับเรา ต้องทำจิตใหม่
อืม
คืออะไรที่เราคิดผิด อะไรที่เรารู้สึกว่าเบื่อหน่าย ตัดออกไปให้หมด เราต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้อีกนาน แต่เราต้องอยู่ด้วยใจที่เข้มแข็งอดทนปล่อยไป
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องทำจิตให้เราเข้มแข็ง อะไรที่เข้มแข็งที่สุดจะอยู่ได้
อืม
แล้วก็เราเป็นครูบาอาจารย์เขาเราต้องเข้มแข็งนะ จะไปท้อ เราจะไปช่วยใครได้ อาจารย์ถามก่อน ถ้าคุณท้อช่วยคนอื่นได้ไหม บอกไม่เลยนะ บารมีไม่เกิดพลัง
อืม
พลังบารมีจะเกิดที่จิตที่เข้มแข็ง
ใช่
จิตที่เมตตาสูง จิตที่เข้มแข็ง ถ้าคุณทำจิตได้เหมือนอาจารย์นะ คุณจะไปรอดค่ะ
เป็นแค่ช่วงภาวะของธรรมที่เกิดขึ้นจึงทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายและก็อาจจะเป็นด้วยระบบสังคมสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราจึงทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเรา ปล่อยวางหรือ ให้รู้เพียงจิตเราว่าเรามีตัวรู้ที่มันเกิดขึ้นแล้วว่าเราเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเรารู้แล้วว่าในจิตเรามันเกิดความเบื่อหน่ายเราก็ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะนำมาให้เกิดปัญญาให้เกิดตัวรู้เราคิดพูดเรากระทำสิ่งใดอยู่เราก็จะได้รู้วิธีการว่าเราจะดับเหตุตรงนั้นยังไงแต่เราก็ยังดำเนินไปให้รู้ว่าเรายังต้องอยู่ในสิ่งสภาวะแวดล้อมนี้อีกยาวเราก็ให้ดำเนินชีวิตไปด้วยความมีสติรู้ตัวอยู่เสมอเป็นพอนี่แหละคือตัวที่จะทำให้เราเข้าสภาวะถึงธรรมเมื่อเรารู้ตัวแล้วเรารู้ว่าเราอยู่สภาวะในธรรมหรือการเข้าถึงธรรมก็จะเกิดตัวเบื่อหน่ายเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าเราต้องหลีกหนีหรือออกห่างไปจากสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะว่าเรายังต้องพบและยังต้องเจอสิ่งเหล่านี้อีกยาว ค่ะ
เมื่อเราเข้าถึง
ธรรมหรือสภาวะธรรมเกิดตัวรู้มีสติรู้เกิดขึ้นก็จะทำให้เราอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขแล้วก็เบิกบานตัวเบื่อนี้ก็จะค่อยๆดับหายลงไปมันเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งที่เราเริ่มเข้าถึงธรรม อ่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งเมื่อเราทำจิตให้ตื่นรู้แล้วเรารู้วิธีดับเหตุก็จะทำให้เราเข้าสู่การปฏิบัติไปถึงขั้นสูงได้มากขึ้น เมื่อเราเข้าถึงสภาวะธรรม ขั้นสูงหรือละเอียดได้มากขึ้นก็จะทำให้เราตื่นรู้และมีจิตใจที่เบิกบาน ได้ทุกขณะจิตเป็นผู้ มีความที่เข้าถึงในความสงบระงับ ปล่อยวางว่างเข้าสู่ความเป็นจริงได้มากก็จะทำให้เรารู้สภาวะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจเราและเราสามารถเกิด ตัวรู้คือเกิดตัวรู้จริงก็คืออริยสัจเกิดขึ้นในจิตเราก็จะสามารถดำเนินในทางสายกลางได้มากขึ้นเกิดปัญญาเห็นชอบก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขเกิดขึ้นได้ อย่างแท้จริงค่ะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดหรือสภาวะใดเราก็จะสามารถอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ได้ทุกสถานการณ์อยู่อย่างมีความสุขไม่ทำให้ชีวิตเราเดือดร้อนก็จะทำให้เรามีความสุขความเจริญในที่สุดเราก็จะพบว่าอ่ะสิ่งที่เราเกิดขึ้นณช่วงหนึ่งที่เกิดตัวเบื่อหน่ายมันก็จะสงบระงับหรือดับลงไปในที่สุดด้วยจิตที่เราเข้าถึงธรรมหรือรู้ตัวอยู่ตลอดเสมอว่าเราคิดเราพูดกระทำสิ่งใดก็จะเป็นตัวที่กำหนดให้เรารู้ตัวและก็เข้าถึงธรรมได้มากขึ้นเราก็จะสามารถอยู่ได้ในทุกสภาวะอยู่ได้อย่างมีความสุขเบิกบานรู้ตื่น อ่าในธรรมนะคะมากขึ้นค่ะเมื่อเราผ่านณจุดนี้ไปได้ก็จะทำให้เราสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขทุกสถานการณ์ไม่ว่าเหตุใดๆเกิดขึ้นในจิตเราเราก็จะรู้สภาวะในจิตเรารู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นรู้ตื่นรู้เบิกบานในใจอย่างอัศจรรย์เลยนะคะเมื่อเราเข้าถึงสภาวะธรรมเมื่อเราผ่านตัวเบื่อหน่ายไปแล้วก็จะทำให้เราเข้าถึงธรรมได้มากขึ้นไม่ว่าเหตุใดๆที่จะผ่านเข้ามาก็ดีในจิตเราเราก็จะสามารถขจัดปัดเป่าออกไปจากจิตเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะเมื่อเราผ่านสภาวะตัวเบื่อหน่ายไปแล้วจิตของเราก็จะกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติเกิดขึ้นนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะผ่านสภาวะธรรมตัวเบื่อหน่ายนี้ ไปได้อย่างลงตัวนะคะเมื่อเราผ่านไปได้แล้วทุกท่านก็จะพบแต่ความสุขความเจริญมากขึ้นต่อไปก็จะอยู่ในโลกอย่างมีความสุขมากขึ้นก็จะพบว่า อ่าโลกเรายังน่าอยู่และมีความสุขอีกมากมายที่เราจะค้นหานะคะเพื่อเข้าถึงธรรมขั้นสูงต่อไปอย่างเบิกบานรู้ตื่นให้ทุกท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบานรู้ตื่นในธรรมในที่สุดจะพบความสุขได้เป็นอย่างดีอย่างลงตัวไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะใดเกิดขึ้นในจิตเรานะคะ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยมีกำลังใจแล้วแหละ
มีกำลังใจแล้วแหละเข้าใจแล้วแหละหัวใจมา
อาจารย์สอนลูกศิษย์ทุกคนให้สู้อย่าท้อโอเคเอาลุยลุยต่อเลยค่ะ
จ้าค่ะอาจารย์สาธุสาธุสาธุค่ะอาจารย์
จ้าโชคดีค่ะ
อ่า
ค่ะ เราควรมีคติธรรมไว้ยึดใจเราไว้หรือเตือนใจเราไว้เพื่อดำเนินชีวิตไปให้ได้ราบเรียบหรือง่ายขึ้นนะคะ คติธรรมในแนวอาจารย์เก๋ก็ได้เขียนไว้ เป็นคติธรรมที่อาจารย์เก๋ได้เขียนขึ้นแล้วก็เพื่อไว้เตือนใจตนเองไว้เป็นที่ตั้งด้วยนะคะ ก็จะเขียนไว้เรื่อยๆ คติธรรมที่เวลาเราไปเจอบทตรงไหนที่ยากๆ หรือเราปฏิบัติได้ยากๆ เราก็จะมีคติธรรมไว้เตือนใจตัวเองค่ะ ฟังกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คติธรรมของอาจารย์เก๋ก็คือ พึงเบื่อหน่ายให้เกิดประโยชน์ พึงเบื่อหน่ายให้เกิดปัญญา รู้ตัวเสมอ ว่าเราคิด พูด กระทำสิ่งใดอยู่ เพื่อเข้าถึงการดับทุกข์ เหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้น จนเข้าถึงสภาวะธรรมตื่นรู้ สงบระงับ ว่างวางเบิกบานในใจเป็นที่สุด ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์เก๋สายใยธรรมในช่องอุษา นาคี แล้วมาพบกันใหม่กับความรู้ดีๆอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คนติดตามมี ไอ จี เอฟ ซี กดไลค์
โย โย
หมอดูออนไลน์ จำนายให้คำปรึกษา
มาตีละ มาตีละ
แม่นเรื่องชาวบ้าน เงินงานโชคดวงชะตา